คำถามต่อมาครับ อบต.ที่ยกฐานะจะมีช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนครบวาระหรือไม่นับจากวันไหนของวันเริ่มหาเสียงก็ เริ่มตั้งแต่วันยกฐานะครับ เพราะเราเป็นกรณีการเลือกตั้งกรณีอื่น กรณีอื่นก็คือยกฐานะ ฉะนั้น การห้ามใส่ซองงานบุญงานบวชงานประเพณีงานเอาเสาลงหลุม มันจึงเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ท่านวงศธรทองเอื้อครับ ขอทราบลักษณะต้องห้ามของเลขานายกอบต.มีอะไรบ้างครับ มีประเด็นเดียวครับ เลขานะครับ ไม่ใช่บุคคลที่ถูกจำกัดสิทธิ์ พูดง่ายๆว่า ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะถูกจำกัดสิทธิ์ สองปี ฉะนั้นต้องไม่ใช่บุคคลที่อยู่ระหว่างการถูกจำกัดสิทธิ์ ถ้าจะแต่งตั้งก็ให้พ้นจากการถูกจำกัดสิทธิ์ซะก่อนค่อยแต่งตั้ง นี่คือสิ่งที่ห้ามสำหรับ เลขากับที่ปรึกษา นะครับที่ปรึกษาก็คือที่ปรึกษานายก เทศบาลนะครับของอบต.จะไม่มีที่ปรึกษาครับ